สี่สิบเอ็ด aftermath มาฟังกันอีกครั้งนะคะ aftermath เป็นคำนาม แปลว่า ผลที่ตามมาค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The aftermath of the storm was devastating. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า ผลกระทบหลังพายุนั้นมีความรุนแรงมากค่ะ สี่สิบสอง aggression มาฟังกันอีกครั้งนะคะ aggression เป็นคำนาม แปลว่า ความรุนแรงหรือความก้าวร้าวค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ Children sometimes show aggression. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า เด็กบางครั้งจะแสดงความก้าวร้าวค่ะ สี่สิบสาม agricultural มาฟังกันอีกครั้งนะคะ agricultural เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า เกี่ยวกับเกษตรกรรมค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The agricultural sector is vital to the economy. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า ภาคการเกษตรมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจค่ะ สี่สิบสี่ aide มาฟังกันอีกครั้งนะคะ aide เป็นคำนาม แปลว่า ผู้ช่วย หรือเลขานุการค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The senator consulted his top aide before announcing the new bill. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า วุฒิสมาชิกได้ปรึกษาผู้ช่วยคนสำคัญ ก่อนประกาศร่างกฎหมายฉบับใหม่ค่ะ สี่สิบห้า albeit มาฟังกันอีกครั้งนะคะ albeit เป็นคำสันธาน แปลว่า แม้ว่าค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The project was successful, albeit delayed. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า โครงการนี้ประสบความสำเร็จ แม้ว่าล่าช้าค่ะ สี่สิบหก alert มาฟังกันอีกครั้งนะคะ alert เป็นได้ทั้งคำกริยา คำนาม และคำคุณศัพท์ แปลว่าเตือน การเตือน หรือตื่นตัวค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The alert was issued for severe weather. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า มีการแจ้งเตือนสำหรับสภาพอากาศรุนแรงค่ะ สี่สิบเจ็ด alien มาฟังกันอีกครั้งนะคะ alien เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า แปลก ต่างถิ่น หรือต่างดาวค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The alien culture was fascinating to study. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า วัฒนธรรมต่างถิ่นนั้นน่าศึกษาค่ะ สี่ สี่สิบแปด Align มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Align เป็นคำกริยา แปลว่า จัดให้ตรงหรือทำให้สอดคล้องกันค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The team needs to align their goals. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า ทีมจำเป็นต้องปรับเป้าหมายให้สอดคล้องกันค่ะ forty-nine Alignment มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Alignment เป็นคำนาม แปลว่า การจัดให้ตรง หรือความสอดคล้องค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The teacher corrected the alignment of the pictures. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า ครูปรับตำแหน่งรูปภาพให้ตรงกันค่ะ ห้าสิบ Alike มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Alike เป็นได้ทั้งคำวิเศษและคำคุณศัพท์ แปลว่า อย่างเหมือนกัน หรือเหมือนกันค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ They treated all customers alike, regardless of status. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า พวกเขาปฏิบัติกับลูกค้าทุกคนเหมือนกันหมด ไม่คำนึงถึงฐานะค่ะ ห้าสิบเอ็ด Allegation มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Allegation เป็นคำนาม แปลว่า ข้อกล่าวหาค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The allegation was denied by the accused. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า ข้อกล่าวหาถูกปฏิเสธโดยผู้ต้องหาค่ะ
ห้าสิบสอง Allege มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Allege เป็นคำกริยา แปลว่า กล่าวอ้าง หรือยืนยัน โดยยังไม่มีหลักฐานพิสูจน์ค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ They allege that the company violated regulations. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า พวกเขาอ้างว่าบริษัทละเมิดกฎระเบียบค่ะ
ห้าสิบสาม Allegedly มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Allegedly เป็นคำวิเศษ แปลว่า ตามที่ถูกกล่าวอ้างค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The C E O allegedly received illegal payments. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า มีการอ้างว่า C E O ได้รับเงินผิดกฎหมายค่ะ ห้าสิบสี่ Alliance มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Alliance เป็นคำนาม แปลว่า พันธมิตรค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The alliance between the two countries strengthened. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า พันธมิตรระหว่างสองประเทศแข็งแกร่งขึ้นค่ะ ห้าสิบห้า Allocate มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Allocate เป็นคำกริยา แปลว่าจัดสรรค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The manager will allocate resources to the project. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า ผู้จัดการจะจัดสรรทรัพยากรกับโครงการค่ะ ห้าสิบหก Allocation มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Allocation เป็นคำนาม แปลว่าการจัดสรรค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The allocation of funds was approved. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า การจัดสรรเงินทุนได้รับอนุมัติค่ะ ห้าสิบเจ็ด Allowance มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Allowance เป็นคำนาม แปลว่า เบี้ยเลี้ยง หรือเงินค่าขนมค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ He received a monthly allowance from his parents. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า เขาได้รับเงินค่าขนมรายเดือนจากพ่อแม่ค่ะ ห้าสิบแปด Ally มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Ally เป็นคำนาม แปลว่า พันธมิตรค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The president greeted his ally. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า ประธานาธิบดี ทักทายพันธมิตรของเขาค่ะ ห้าสิบเก้า Aluminum มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Aluminum เป็นคำนาม แปลว่า อลูมิเนียมค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ Aluminum is used in many industries. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า อลูมิเนียมถูกใช้ในหลายอุตสาหกรรมค่ะ หกสิบ Amateur มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Amateur เป็นได้ทั้งคำนามและคำคุณศัพท์ แปลว่า มือสมัครเล่นค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ He is an amateur photographer. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า เขาเป็นช่างภาพมือสมัครเล่นค่ะ